สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้ของฝากจากไร่ของเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เป็นทหารนะคะ ก็เขาเอาถั่วมาฝากนะคะหนึ่งถุง ก็เลยทำการตัดนะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วว่าจะตำถั่วกินนะคะ หรือว่าจะผัดกะเพรานะคะ หรือว่าจะผัดกับไข่นะคะ ไข่แล้วก็หรือแกงผัดพริกนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่เก็บใส่ถุงไว้แล้วก็อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเยอะ เดี๋ยวจะพาคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมที่ไร่ของเพื่อนนะคะ เพื่อนทหารนะคะ เขาปลูกเยอะ พอเขาเห็นผักเขียวเขาก็จะนึกถึงรีนะคะว่าอืมหล่อนนางชอบกินผักนะคะ ก็เลยจัดมาให้หนึ่งถุงตอนนี้ตัดเสร็จแล้วกำลังจะเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการมัดลงนะคะ ก็โอกาสหน้า มีถั่วเยอะๆ หรือมีผักอะไรก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะคะว่าพืชผักที่ปลูกเองจากธรรมชาติบางครั้งปลูกเองไม่จำเป็นจะต้องบริโภคเองนะคะ ก็แจกจ่ายแบ่งเพื่อนฝูงที่รู้จักนะคะ คลิปนี้ก็เอามาฝากค่ะถั่วค่ะ ถั่วงามๆของเดนมาร์กนะคะ